ไม่ใช่แค่เรื่องชอบทำให้ประหลาดใจหรอกค่ะ
อืม
เรื่องแสดงออกถึงความรัก อันนี้ก็ติดมาจากชาวตะวันตกเช่นกัน
ประหลาดใจ ทำไมพูดรั่วเหรอ
ซีนไม่ใช่ซีนมัน
เออ
ใช่ปะ
ใช่
หรออันนี้เลยเหรอ
ใช่
อ่ะคือ ก็อันนี้เลยเหรอ
คิดถึง นึกออกปะแบบ
เออเออเออ
มันแรงกว่านั้นนะเธอ
โอ้ฮะ
ทำใจหน่อยนะ
ทำคืออะไรอ่ะ
มันแบบ miss you มากๆ I want you อะ
เข้าใจปะ2 ปีอะ
โอ้แล้วท่านหญิงก็คือแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่มาก
ready ปะ <laughs> I'm so ready อย่างเงี้ย
ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะคะ
แหม่ไม่น่าพูดเลย
กลางวันแล้วอย่างไรเหรอคะ ก็หญิงคิดถึง
โอ้ my god โอ้ my god จะบ้า ลิฟเลอะหมดแล้ว
ฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะ
ไฟยังสว่างนะ
เออรู้แล้วว่าสว่าง
เออวันนี้รู้แล้ว
นี่นี่นี่
มีไฟเหรอ
ฮะ
นี่ไงไม่สว่างแล้ว
มืดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่รออะไรเลย
ไม่สนใจอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่แล้วคือคุณปิ่นอ่ะบอกว่าไฟยังสว่างเลยนะคะแต่มือคือแบบว่า
ประตูก็ไม่ได้ล็อก ใครเข้ามาจะทำอย่างไรคะ
ไปล็อกประตู
ไม่สนใจแล้ว
คงไม่มีใครเข้ามาหรอก
เธอเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจได
คงไม่มีใครเข้ามามั้ง
้
เข้าใจก็ได้
แล้วฉันก็พูดแล้วไงว่าฉันจะไม่เข้าไปจนกว่าจะเช้า
มันคง
เฮ้ย เฮ้ยคือไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันโตเลยเหรอ
everywhere จริง
อันนี้คือ คุณพี่จะกี่ที่เหรอคะ
ๆทุกที่อะค่ะ
ทุกที่เลยค่ะ
โอ้ my god
โอ้
โอ้
โอ
โอ้
้แล้วคือแต่งตัวมาอ่อยเวอร์ท่านหญิงอ่ะคือกระถอดเสื้อคลุมออกไปเลย
มันร้อนมันร้อน
เออเมืองไทยมันร้อน เออ โอ้ my god
เอาปิ่นปิ่น
เอาถอดเอง ปิดถอดเองทำแล้วแก
ท่านหญิงช้าจังเลย
ท่านหญิงช้างั้นปิ่นขอถอดเองแล้วกันโอ้ my god คือรูปมันเหมือนมันมีรูปหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาแต่ฉันไม่คิดว่ามันคือบนโต๊ะอาหารเข้าใจปะฉันคิดว่า
อ่า
อืม
มันคือบนเตียงเอ
อ่า
อไม่คิดว่าจะแรงกันขนาดนี้ ก่อนจะกินคุกกี้ก็กินอย่างอื่นไปก่อน โอ้ย
อืม อืม โอ้
ว้า
โอ้
โอ้มา
โอ้
โอ้
ถูก
ฮู้
เออโอ้ฮะตั้งแต่กลางวันยันอาทิตย์ตก
ยันมืดจริงอ่ะไม่ต้องปิด
อนินเปลี่ยน
ก็
ไฟละ
เป็นพระสุคนใช่หรือไม่คะ
คือ ตั้งแต่กลางวันยันมืดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พระสุคนแปลว่าอะไรคะพี่น้ำ
ฮะ
กลิ่นหอมเหมือนกันก็จริง
น้ำหอม
ทำไมอะ
พระสุคนแปลว่าอะไร
แต่หญิงว่าไม่ใช่กลิ่นเดิมแน่
น้ำหอมเหรอ คือนี่ไม่ได้สนใจว่ามันคือแปลว่าอะไรไงนี่สนใจว่ามันตั้งแต่กลางวันยันเย็นเลยเหรอ
อนินมีน้ำหอมหลายกลิ่น เพราะว่าตอนกลับไทยครั้งนั้น
นี่แค่ไม่
อุตส่าห์
อนิ
เข้าใจ
เปลี่ยนโฟกัสให้แล้วนะ
นติดตัวมากลิ่นเดียว คุณปิ่นเลยไม่คุ้นชินกระมังคะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพื่อเอาใจใคร หรือเอาของใครมาใช้หรอกนะคะ
อืม
ไม่ห่วงมาก
คุณปิ่นคิดไปไกลเหลือเกินแล้วค่ะ นอกจากคุณปิ่นแล้วอนินก็ไม่ได้คิดจะเอาอกเอาใจใครค่ะ
อืม
หญิงถามเพื่อให้แน่ใจ
แต่ฉากเนี้ยคือติดตาฉันมาก
บ้างว่าอนินนั้นมี
อันไหน
ที่เอาเสื้อออกเองอะ
คนชอบพอกันให้วุ่นไปหมด หญิงยังนึกแปลกใจ ว่าเหตุใดอนินไม่เคยเล่าเรื่องสำคัญเช่นนี้ให้หญิงฟังเลยสักนิด ก็อนินไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนพวกนั้นเลยค่ะ หากเล่าให้คุณปิ่นฟัง คุณปิ่นก็จะคิดมากเสียเปล่าๆช่างเถอะค่ะ แต่ถ้ามีอีกแล้วอนินไม่บอกหญิง หญิงจะโกรธอนินจริงๆนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
รอดู
อืม
ไม่มี
แกก็ไปเชื่อเขาเนาะ
แกจะพักผ่อนกันได้ยัง
อื
อ่
ม
อะไรอีก
า
ที่นี่น่าร
จะไม่
ัก
ทาครีมทาครีม
ร่วมงานหรือไง จะไม่ร่วมงานเหรอหรือยังไงสิ
ทาครีมกันอยู่แบบ daily life เนี่ย
Get ready with me
<laughs> Get ready with me
กูจะว่า
วันนี้หญิงจะจับตาดูอนินไม่ให้คลาดสายตา
อืม
เชื่อจ้ะ
หากอนินหว่านเสน่ห์ให้ชายหญิงคนไหน หญิงจะลงโทษอนิน
ว้าว
ว้าว ท่านหญิงบอกอยากโดนลงโทษ
ลงโทษยังไงหรือคะ แบบนี้หรือเปล่า อนิน
อืม
ปากพูดว่าอันนี้แต่ว่ายอม
ไม่รู้ล่ะค่ะ ถ้าอนินเกเร หญิงจะโกรธ คุณปิ่นนั่นแหละที่ต้องระวังตัว วันนี้คุณเกื้อมาด้วยไม่ใช่หรือ
เออต่างคนต่าง
ต่างคนต่างขี้หึงขี้หวงมาก
อนินก็รู้ ว่าหญิงไม่ได้สนใจคุณเกื้อ
ถูก
ค่ะ อันนี้นั่นล่ะค่ะที่ต้องระวังตัว วันนี้จะมีท่านชายมากหน้าหลายตามาดูตัวอนิน
มีท่านหญิงด้วย
อนินจะทำอย่างไรคะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะเนี่ย
คุณปิ่นหอมจัง
เปลี่ยนเรื่องว่า
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
แต่เขามีในหัวแผนเขาละเต็มไปหมด
มีแผนแล้วเหรอ
มีเต็มไปหมด
เออไม่ได้ไปแล้วมั้งเออไม่ต้องเออเห็นไหมไหนบอกทาครีมเฉย
อ้าว
มันก็นิดๆหน่อยๆทาครีมเสร็จก็
มีคนเมา
คุณปิ่น
ๆสงสัยเหยือกนั้นก็คงหมดอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เมา
โอ้โห
แต่อันนี้คล้ายคนเมามากแล้วนะคะ คล้ายยังไงหรือคะ สังเกตด้วยเหรอ เห็นอยู่แต่กับคุณเกื้อ
เอา
สังเกตสิคะ แก้มของอนินนั้นแดงกล่ำ แววตาฉ่ำหวานหยาดเยิ้ม ลมหายใจของอนินก็มีแต่กลิ่นไวน์ หญิงว่าเรา
โอ้ยตรงนี้เลยเหรอ
อืม
ใครนะผู้พูดกับฉันว่าที่สาธารณะฉันงงมาก
แล้วรสไวน์ในปากอนินล่ะคะ
เอาชิม
ทักหรือไม่
แกแลบลิ้นมาชิมทำไม ไอ้เบีย
รสไวน์นั้นฝาด
แกแลบลิ้นมาชิม
เพราะว่า
นั่นแหละ
ลิ้นของอนินนั้นกลับหวานนะ งั้นลองชิมอีกสักรอบไหมคะ คุณปิ่นจะได้เมาด้วย
อืม
โอ้มา
จริงๆเขาคงไม่มาทำอะไรแบบนี้ถ้าสมมติว่า
แล้วแก แล้วแกทาลิปสีแดงแล้วคือ
ปกติ ไม่ได้เมา อ๋อ no
คุณปิ่นใส่จังเลยค่ะ
อืม
เดินดีๆค่ะ
เอ้ย
ทำไมถึงปล่อยให้เมาถึงเพียงนี้คะ เพียงไหนหรือคะ อนินรอหญิงตรงนี้นะคะ หญิงจะไปหาผ้ามาเช็ดตัวให้ จะได้ส่างเมา อันนี้ไม่ได้เมา เมาค่ะ ไม่ได้เมา ไม่เมา
อะไรวะนี่
เออโอเคจบ สะดุด
โอ้ระวังค่ะ คุณปิ่นอยู่นี่นะคะ ค่ะอนินจะเดินตรงต่อ คุณปิ่นชอบเต้นไหมคะ
เออเออเต้นโชว์ไปก่อนหนึ่งแมตช์ทำการแสดง
โจทย์คือทำให้ยิ้ม
จริงโจทย์คือทำให้เหยื่องง
หลุด
แล้วตลกจริงไงแล้วขำจริง
หลุด
แล้วมันตลกจริง
เออ
เออเปลี่ยนอารมณ์เร็วเร็ว ถอดหมวกแล้วเหรอ
ถอดละ
ต้องถอดใช่
ถอด
ต้อง
ปะ
ถอดต้องถอด
ถอด ต้องถอดเดี๋ยวมันจะยาก
เดี๋ยวมันจะแบบ
เนื้อ
เดี๋ยวมันจะ
ห้อยลงมา
อะไรไม่รู้
มันจะไม่ได้
ดีขึ้นหรือไม่คะ
อนินมึนเหลือเกิน หากคุณปิ่นกอด
คุ้งปิ่ง
คงจะดีขึ้นมากขอ
อย่า
คุณเลยนะ
คุงปิ่ง
คุณปิงเหรอ
ไอ้คุงปิ่งนี
หญิงไม่น่าคาดหวังคำตอบจริงจัง
่
เป็นคงจริงวะ
อะไรจากอนินเลย
เป็นเมาเป็นเมาไงคนเมาพูดไม่ชัดหรอก
ปิ่ง
ทำไมคะ
ก็คนเสน่ห์แรง ย่อมปากหวานจนเป็นนิสัย
ถูก
คุณปิ่นไม่พอใจอะไรอนินคะ
หากอนินส่างเมาแล้ว ก็ตอบคำถามหญิงมาเสียดี
เรื่องอะไรคะ
ๆ เรื่องคุณอ้นค่ะ อนินกับคุณอ้น สนิทกันมากแค่ไหนคะ ตอนอยู่ที่อังกฤษ มีเรื่องไหนที่หญิงไม่รู้บ้างหรือไม่
อื
อืมไม่อยากเรา
ม อ่า
หายเมาเลยตื่นเลย
โอ้ย
ว่าไงคะ
อืม
คุณอ้นเคยสารภาพกับอนินเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่กลับอังกฤษได้ไม่นาน
ยังคงอ่อน
เหตุใด อนินถึงไม่เคยเล่าให้หญิงฟังเลยคะ
หากเป็นคุณปิ่น จะเล่าเรื่องคุณเอื้อมาติดพันให้อนินฟังหรือไม่คะ
ย่อมไม่เล่าค่ะ
อืม
อืม
แล้วอนินตอบคุณอ้นไปว่าอย่างไรคะ
อนินเพียงตอบว่าไม่ได้รักคุณอ้นเช่นที่คุณอ้นรักอนิน คุณปิ่นไม่ต้องกังวลนะคะ
จะไม่ให้กังวลได้อย่างไรคะ ในเมื่อคืนนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่าคุณอ้นยังมีท่าทีชัดเจนกับอนินนัก
อืม
แล้วคุณเอื้องล่ะคะ เธอก็ประเจิดประเจ้อเหลือเกิน
ก็คือถามหมดเลยถามทุกคน
จะไม่ต้องทำให้เธอบอกกับอนินตรงๆ
เก็บเก็บรายละเอียดแล้วก็
อย่างไรเสีย เราก็ไปใส่ร้ายเธอเช่นนั้นไม่ได้ เราควรยกประโยชน์ให้จำเลย
ยกประโยชน์ให้จำเลยหรือคะ
อืม
หญิงไม่ได้ใจดีขนาดนั้นค่ะ คืนนี้ธนินต้องโดนหญิงพิพากษา
นี่
พิพากษาอย่างไรหรือคะ
ท่านหญิงดูชอบดูชอบ
เออชอบชอบชอบ
ไม่ได้กลัวดูชอบ เอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เออ เออ วะ
นี่ ตาฉันแล้วไงวะ
ไม่เธอน้องเนาะ
อืมตาฉันแล้ว อุ้ยเพลงแบบ
อ้าว
ฮะ
โอ๊ย โอ้ดูหน้าดิ โอ้ my god คุณปิ่น
อะไรวะเนี่ย
เอาคุณปิ่นคืนมา
โอ้
โอ้ my god แล้วคือแบบ เออ โอ้ my god โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย
ร้อน โห
แล้วคือแบบประเด็นอะคือเสื้อผ้ามันอยู่ครบอะ
มันโป๊มากอ่ะ
แต่มันโปมากงงอะ
โอ้ยดูตาดิ
โอ้ย
อืม
ร้อนเลยอะ
อ้าว
โอ้ซาซาโอ้โหเมื่อกี้ลืมปิดตาซาซาเลยเด็กดูไม่ได้
สาสาเป็นไงบ้างลูก
สู่ขิตในวันที่ดือ
โอ้ย
อาจไม่มีใครรู้ ในสิ่งสิ่งนั้น
พูดไม่ออก บอกไม่ถูก โอ้ยสาสาเห็นอะไรก็ไม่รู้ลืมปิดตาให้น้องเลย
โอ้
เออ
ย
เอิ่ม
วันหลังต้องปิดตาแบบนี้ มามาเป็นไงมั่ง
ก็
แล้วอย่างเงี้ย มันจะมีมองหน้าทุกคนยังไง
อืม
จริงเฮ้ยแต่ว่า นี่รู้สึกว่าแบบ คือเสื้อผ้ามันอยู่ครบอะ แต่ว่ามันดูโป๊มากแบบด้วย
อืม
inner อะ แล้วคือมันจับเจาะแค่หน้ามันไม่ได้ไปเจาะส่วนอื่นอะไรอะแต่แบบคือรู้ว่าแบบเออ
อื ม
แรงอะอันคนนี้แรง
เนี่ย
เออเอ้ยแต่ว่าแบบตายฉันว่าตาย
เจอซีนเมื่อกี้ฉันลืมไปเลยว่าตอนต้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้าง
จริงเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นมา
หมายถึงว่าดูซินนะเมื่อกี้เราคือลืมทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
แกอย่าว่าแต่แกลืมเลยฉันก็ลืมเหมือนกันคือถ้า
ฉันก็ลืม แป๊บเดียวอันนั้นนานสุดแล้วอันครั้งแรกที่ปักปิ่นอะนานสุด
อ๋อ อ๋อ
แต่หลังอันนี้ไม่
ไม่ค่อยนานเข้าใจง่าย
นาน แต่ภาพแค่
แต่แค่แบบ
อืม
แต่ว่าคุณปิ่นเขาก็ไปรู้มาได้ไงวะว่ามันต้องมีการมัดมงมัด
เป็นคุณปิ่น ฉันว่ามันเป็นรสนิยม
ของคุณปิ่นเหรอ
อืม
อื
หรือแบบ
ม
ก็คู่ก็เป็นคู่
ก็พิพากษา
อ๋อก็ต้องแบบต้องสอบสวนอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เป็นการลงโทษอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
feel นั้น
อ
เ
แต่
ืม
ออ
ก็มันก็ เป็นความรักของเขาทั้งสองคนที่
เฮ้ยแต่ดีนะเพราะปกตินี่เห็นแต่อนิน
อืม
ลุกแต่ว่าทีนี้คุณปิ่น
ใช่
ตอนนี้เป็นคุณปิ่น
ก็ตามคำที่ มีหลายๆคนพูดมาว่าอยากให้ถึงตาคุณปิ่น
นะ
ก็เคยบอกไปแล้วหลายหลายหลาย EP แล้วที่บอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะ
หลายครั้งค่ะ ฉันมาเอาคืน
ฉันจะมาเอาคืน
แต่ท่านหญิงดูชอบนะ
เออใช่
ใช่เขาก็ดูแบบดูแสดงความแบบอันนี้กันทั้งคู่อ่ะ
ไม่เพราะมันเป็นความรักของเขาใช่ป่ะล่ะแบบแม้ว่าจะเป็นการลงโทษหรือ anyway อะ
ใช่ แบบไม่ว่าจะอะไรอ่ะเขา ก็เออด้วยกันอ่ะ
have fun ด้วยกันอะเออมันคือการ make love ของเขา
ฉันว่ามันน่ารัก
อืม
เออก็เอาจริงๆถ้ากำลังก็น่ารักจริงก็
แต่แค่เป็นครั้งแรกของซีรีส์เรื่องนี้ที่คุณปิ่นเขาทำอะไรอย่างนี้มันเลยรู้สึกแบบ
ใช่
นี่ มันเลยว้าวมันเลยว้าวเพราะว่าไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ไงมันก็เลยว้าวอืม
เฮ้ย เรายังไม่ออกจากซีนนั้นเลยเนี่ยยังพูดอยู่ <laughs> ยังหัวยังแบบ
มันเออ
ไม่เลยแบบว่า